สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉัน นางสาวนงนุช ศรีสงคราม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวันทีสถิตพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร ผู้รับการประเมิน นางสาวนงนุช ศรีสงคราม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวันทีสถิตพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร ประวัติส่วนตัว นางสาวนงนุช ศรีสงคราม เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวันทีสถิตพิทยาคม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันอายุราชการ หนึ่ง ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนสังทองวิทยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ต่อมาได้ศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ประวัติการสอน ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนวังตะกูราษฎร์อุทิศ อำเภอวังตะกู จังหวัดพิจิตร ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนในระดับมัธยม โรงเรียนวันทีสถิตพิทยาคม อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ภาระหน้าที่การสอน หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอง วิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้า และหก สาม วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สี่ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ ห้า วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง กลุ่มงานงบประมาณ ได้แก่ หัวหน้างานการเงิน หัวหน้างานข้อมูลสารสนเทศ หัวหน้าการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา สอง กลุ่มงานบริหารทั่วไป ได้แก่ หัวหน้างานประกันชีวิต สาม กลุ่มงานวิชาการ ได้แก่ หัวหน้างานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ และ สี่ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และครูเวรประจำวันอังคาร ผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา และแต่งกายถูกต้องเหมาะสม ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม และเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่ดี ให้ความรักและเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตามแบบแผน ระเบียบข้าราชการ ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ ด้านการดำรงชีวิต ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ ของมึนเมา กัญชา ยาเสพติด เป็นต้น ด้านจิตวิญญาณครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่น เต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ ด้านความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม องค์ประกอบด้านผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางและเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำเอกสารสารสนเทศและเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเพื่อศึกษาและพัฒนาตนเอง เช่น การอบรมออนไลน์จากแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือ การศึกษาหลักสูตรต่างๆผ่านทางอินเทอร์เน็ต การใช้โปรแกรมและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อพัฒนางานและการสอน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมมือพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจและเต็มใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา ข้าพเจ้า นางสาวนงนุช ศรีสงคราม ผู้ได้รับการประเมิน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและประเมินอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ